ดำ หนูดูแลตัวเองนะลูกนะ สิ้นเดือนพ่อไม่ได้มาทำงานแล้วนะครับนะ หนูดูแลตัวเองนะครับนะ ขอให้หนูแคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกประการนะลูกนะ ดูแลตัวเองนะลูกนะ ขอให้หนูโตไวๆนะลูกนะ เอาตัวรอดให้ได้นะลูกนะ พ่อไม่รู้จะทำยังไงแล้วลูกเอ้ย หอพักเขาก็ไม่ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงขึ้น พ่อถามนะลูกเร็ว หนูรักพ่อไหมครับหืหนูรักพ่อไหม พ่อฮักหนูนะลูกเด้อ เป็นพฤติกรรมที่น้องเขาเสียใจนะครับ เพราะว่าเขาไม่กล้ามองหน้าผม เพราะว่าผมบอกเขาว่าผมไม่ได้มาทำงานแล้ว มีเวลาอยู่ด้วยกันแค่อาทิตย์เดียวน้องเขาเสียใจครับ แล้วเขาไม่มองหน้าเลย เพราะผมเขามาหาผมทุกวันทุกคืนผมรู้พฤติกรรมเขาครับ เจ้าแมวเหมียวตัวนี้ นาย ลูก ดูแลตัวเองนะลูกเด้อ พ่อบ่ได้มาเฮ็ดงานแล้วเด้ สิ้นเดือนไม่ได้เจอกันแล้วนะลูกนะ นะลูกเนาะ ดำ ดำ เพชรดำ ลูก ไหนพ่อดูหน้าหน่อยลูกมา ไหนพ่อดูหน้าหน่อยเร็ว อันนี้ลูกเร็ว ไหน หันหน้ามาให้พ่อดูหน่อยลูกเร็ว มา มาลูกมา พ่อรักหนูนะ นะครับนะ มาลูกมา ไหนพ่อมองหน้าหนูหน่อยเร็ว หันหน้ามาให้พ่อดูหน่อยเร็ว มา มาพ่อกอดมา โอ้ย ไหนพ่อดูหน้าหน่อยลูกมา เนี่ย น้องเขาเสียใจนะครับ น้องเขารับรู้ครับ เขาไม่กล้ามองหน้าผม น้องเขาไปคิดมากอ่ะ มานี่ลูกมา มาพ่อกอดมา ไม่ต้องคิดมากลูก คิดซะว่าเราทำบุญร่วมกันแค่นี้อะลูกนะ นะ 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 มีพบก็ต้องมีจากนะลูกนะ หนูอย่าเสียใจนะลูกนะ ลูกเด้อ พ่อรักหนูนะครับนะ อีพ่อเป็นห่วงหนูเด้อ ดูแลตัวเอง เดี๋ยวหนูก็โตแล้วล่ะลูก เอาตัวรอดได้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคุ้มครองหนูนะลูกนะ คนไหนที่มันทำร้ายหนูคิดไม่ดีกับหนู หนูก็ไม่ต้องไปอยู่ใกล้มัน พ่อรักหนูนะ ลูกเนาะ พ่อรักหนูนะครับนะ นี่คือ นี่คือพฤติกรรมของแมวรักนะครับ เขาจะเอาหางงอเกี่ยวแขนเรา